ขอบอกให้เข้าใจขึ้นไปอีกนะคะสำหรับการแข่งขันรายการซีวีลีกที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะมันกำลังจะเกิดขึ้นนี่แหละค่ะเลยอยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยได้รู้ การแข่งขันซีวีลีกสองพันยี่สิบห้า นะคะ ทีมไทยไม่มีเก็บคะแนน World Ranking ไม่มีเก็บคะแนนอันดับโลก รวมไปถึงทีมอื่นๆ ที่เป็นคู่แข่งกับเรา ในแมตช์นั้นจะไม่มีการเก็บคะแนน World Ranking เลยแม้แต่คะแนนเดียวเพราะอะไรคะ เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวลือนะคะ แต่มาจากกฎใหม่ล่าสุดของ FIVB นั่นเองค่ะ เรื่องนี้เกิดจากกฎใหม่ของ FIVB นะคะ ที่ชื่อว่า Overlapping Events Rule นะคะ หรือว่ากฎรายการทับซ้อน ซึ่งหมายถึงถ้ามีสองรายการจัดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน หรือใกล้กันมาก และทีมใดทีมหนึ่งเนี่ย ทีมนั้นๆน่ะ ส่งผู้เล่นชุดเดียวกันเข้าร่วมทั้งสองรายการ FIVB สหพันธ์วอลเลย์บอลโลกเนี่ยจะให้คะแนน ranking เฉพาะรายการที่มีน้ำหนัก ranking สูงกว่าเท่านั้น ไอ้ค่าน้ำหนักคะแนน World Ranking เนี้ยมันชื่อย่อว่า เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะคะ หรือจำง่ายๆก็คือ Match Weight Factor นั่นแหละค่ะ ในกรณีนี้นะคะ ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราเนี่ยจะแข่งขันรายการ ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า ต้นเดือนสิงหาคมที่กำลังจะเกิดขึ้น คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิงหาคมนะคะ รายการชิงแชมป์โลกจะเริ่มในปลายเดือนสิงหาคมก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ เจ็ด กันยายน รวมไปถึงรายการก่อนหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกแล้วเนี่ยรอบ final ของวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเนี่ยก็จะจบประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ คือรายการมันทับซ้อนกันไปหมด FIVB ก็เลยมองว่ามันคือการแข่งขันทับซ้อนที่มันไปอยู่ในกฎนะคะ ที่เรียกว่า overlapping event ผลคือมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวอย่างเลยนะ แมตช์ในซีวีลีกที่ไทยลงสนามเนี่ย จะไม่ถูกนับคะแนน World Ranking เลยแม้แต่แต้มเดียว แม้ว่าคู่แข่งจะเป็นเวียดนาม ฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซียก็ตาม คู่แข่งของไทยก็จะไม่ได้คะแนน แม้ชนะไทยหรือแพ้ไทยด้วยเช่นกัน คือเรียกได้ว่าแมตช์ที่มีการแข่งขันของทีมชาติไทย ทั้งคู่แข่งและไทยไม่ได้คะแนนเลยค่ะ เพราะระบบของ FIVB มองว่าแมตช์เนี้ยมันไม่มีคุณสมบัติสำหรับ ranking โลก มันไม่แฟร์กับใครเลยแม้แต่ทีมที่ไม่ได้แข่งทับซ้อน พูดง่ายๆรายการ ซีวีลีกก็เลยเป็นแค่รายการอุ่นเครื่องสำหรับสาวไทย ย้ำว่าสาวไทยเท่านั้นนะคะ แต่ทีมเวียดนาม ทีมฟิลิปปินส์หรือทีมอินโดนีเซียเนี่ยเขาแข่งกันเขามีการเก็บคะแนนอันดับโลกนะคะ ยกเว้นแมตช์ที่มีไทยเท่านั้นแต่ทั้งสามทีมเขาแข่งกันเองเนี่ยเขาได้เก็บคะแนน World Ranking ทั้งสิ้น โอเคนะ เข้าใจตรงกัน เป็นเวทีที่สามารถให้ทีมที่อยู่อันดับต่ำกว่าเราเนี่ยได้เก็บคะแนนยิ่งขึ้น ถามว่ามันก็มันก็ยังแฝงความที่แบบน่ากลัวเล็กๆน้อยๆอยู่ โดยเฉพาะทีมของเวียดนาม มีคนบอกว่าแอดกลัวเวียดนามขนาดนั้นเลยเหรอว่าเวียดนามจะอันดับโลกขึ้นมาแทนที่ไทย โอ้โห คะแนนห่างกัน สิบเก้า คะแนน เวียดนามมีการเก็บคะแนนค่อนข้างเยอะนะคะ และประเด็นคืออะไร ถ้ามองตรงๆเลยนะ โอ้โห การแข่งขัน VNL เราได้เก็บคะแนนก็จริงนะคะ คะแนน factor ต่างๆก็เยอะจริงๆ แต่เราก็ไม่สามารถเก็บคะแนนได้เลย ก็รอลุ้นปีต่อปีแล้วกัน ว่าปีหน้าไทยอาจจะโชว์ฟอร์มได้ดีเหมือนปี สองพันยี่สิบสอง ก็ได้ ไทยอาจจะชนะหลายแมตช์ก็ได้ อันนั้นน่ะมันจะถึงทำให้การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกอ่ะ มันเข้าข้างเรา เราไปแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีกถ้าเราเก็บแต้มได้เยอะที่สุด นั่นน่ะคุ้มค่ามากสำหรับทีมชาติไทย แต่ถ้าเราคะแนนลบแบบเนี้ย คะแนนถูกหักลบ สามสิบ คะแนนในการแข่งขัน VNL ที่ผ่านมาเนี่ย แล้วรายการเล็กๆเขามีการเก็บคะแนนแบบเนี้ย ทีมเวียดนามเอง อินโดเอง ฟิลิปปินส์เองเนี่ย โดยเฉพาะเวียดนามแอดพูดย้ำเลยว่าโดยเฉพาะเวียดนาม เพราะคะแนนห่างเราน้อยมาก มันจะทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบนะคะ ถ้าศักยภาพของทีมชาติไทยเนี่ยยังยังเก็บคะแนนในรายการใหญ่ๆไม่ได้ แล้วอันดับโลกแบบนี้นะคะ สมมุติ สมมุติเวียดนามอันดับห่างจากเราเนี่ยหกอันดับ และคะแนนห่างจากเรา สิบเก้า คะแนน สิบเก้า คะแนนเนี่ย ถ้าเวียดนามแข่งขันในรายการนี้เวียดนามชนะฟิลิปปินส์เวียดนามชนะอินโดอาจจะบวกเพิ่มมา แล้วเวียดนามไปแข่งในชิงแชมป์โลก เวียดนามอาจจะแพ้รวด แต่คะแนนของชิงแชมป์โลกเนี่ย เวียดนามอยู่อันดับต่ำกว่าทีมที่อย่างเช่นโปแลนด์หรือเยอรมนีอยู่แล้ว เวียดนามก็อาจจะไม่ได้ถูกหักลบอะไรมากเท่าไหร่นัก รวมไปถึงเวียดนามก็จะไปแข่งนะขันในเนชั่นคัพปีหน้าอีก ซึ่งเนชั่นคัพปีนี้เวียดนามก็เก็บคะแนนมาได้ถึง ยี่สิบเจ็ด คะแนนเลยนะคะ ดังนั้นน่ะแอดก็ไม่ได้กลัวนะคะ ว่าแบบเวียดนามจะขึ้นมาแทนที่เราได้หรือไม่ มันแค่เป็นความรู้สึกที่ว่าเราก็ไม่เคยอยากให้เวียดนามขึ้นมาใกล้เราแบบนี้อยู่แล้วอะและเราก็ไม่คิดว่าเวียดนามจะต้องขึ้นมาอันดับเท่าเรา หรือว่าคะแนนใกล้เราขนาดนี้ ก็เลยมาอธิบายแล้วก็มาเล่าให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ฟังนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ VNL มันก็ยังมีการตกชั้นในทุกๆปีเรื่อยๆ อันดับโลกสูงที่สุด ถ้าเวียดนามอันดับ ยี่สิบหก แล้วเก็บคะแนนขึ้นมาสู่อันดับ ยี่สิบ ได้ในปีนี้หรือในปีหน้าเวียดนามก็จะมีโอกาสเข้าสู่ VNL ได้ไวยิ่งขึ้น การเก็บคะแนนอันดับโลกของเวียดนามก็จะมากยิ่งขึ้น ก็มาเล่าให้ฟังค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครเนี่ยคิดจะล้มทีมชาติไทยได้ในรายการนี้ รายการ ซีวีลีกที่กำลังจะเกิดขึ้น หนึ่งถึงสาม สิงหาเนี่ย อาจจะเป็นแค่เกียรติยศนะคะ แต่ไม่ใช่คะแนน ranking แน่นอน เพราะแมตช์ที่มีไทยไม่มีการเก็บคะแนนทั้งสิ้น ก็คิดเห็นยังไงคะ กับกฎใหม่ของ FIVB กฎ Overlapping Event ของ FIVB นะคะ แฟร์หรือไม่แฟร์ มันแฟร์กับทีมเวียดนาม ทีมอินโด ทีมฟิลิปปินส์หรือไม่ที่เขาแบบอยากจะคัดตัวใหญ่ๆมาเพื่อเอาชนะไทยนะคะ ดังนั้นเราเนี่ยถ้าดูแบบนี้แล้วก็แค่เป็นการให้เกียรติเขาในด้านที่เราเป็นเจ้าภาพ อาจจะมีการใช้ผู้เล่นดาวรุ่งเยอะกว่าผู้เล่นทีมชาติชุดหลักก็เป็นได้ เพราะรายการใหญ่รออยู่แน่นอนค่ะ อย่างชิงแชมป์โลก เล่าสู่กันฟังในกฎใหม่ของ FIVB กฎการแข่งขันแบบทับซ้อนกันได้เลยค่ะ